สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนทุกคนครับพบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยนะครับ วันนี้มีเรื่องราวนำเสนอมาอีกแล้วครับ เพราะว่าทุกช่องข่าวทุกสำนักข่าวก็รายงานกันหมดแล้วนะฮะเรื่องที่การรถไฟนะครับนำคณะสื่อมวลชน ร่วมเป็นสักขีพยานในการตรวจรับขบวนรถไฟดีเซลราง KIHA 183 นะครับ เรื่องนี้ก็โพสต์ข่าวทุกสำนักนะฮะทุกช่องทาง แม้กระทั่งสื่อของญี่ปุ่นนะครับสำนักข่าว ANN ก็นำเสนอด้วยนะฮะมีช่างภาพช่าง ผู้บรรยายนะขึ้นไปยืนบนตัวรถแหมเก๋ไก๋ดีเหลือเกิน ก็ขึ้นไปพูดนะฮะสำนักข่าวญี่ปุ่นก็ติดตามเรื่องนี้เหมือนกัน ซึ่งเรื่องนี้นะครับเรามาตามกันเลยนะฮะ เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2564 นะฮะ 10:30 นาที นายสิริพงษ์พฤทธิพันธ์รองผู้ว่าการกลุ่มธุรกิจการซ่อมบำรุงรถจักรและล้อเลื่อนการรถไฟแห่งประเทศไทยก็เป็นตัวแทนของนายนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับเข้ามาร่วมรับขบวนรถไฟดีเซลราง KIHA 183 จำนวน 17 คัน ที่ได้รับมอบมาจากบริษัทฮอกไกโดเรลเวย์คอมพานีนะหรือว่า JR Hokkaido ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งก็เดินทางมาถึงประเทศไทยเราเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2564 ก็เป็นข่าวคราวมาช่วงนั้นนะครับแต่ขณะนี้รถก็จอดอยู่ที่ศูนย์ขนส่งตู้สินค้าทางรถไฟหรือว่า SRTO ท่าเรือแหลมฉบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับก็มีผู้บริหารการรถไฟและคณะสื่อมวลชนร่วมเป็นสักขีพยานและก็เข้าร่วมสังเกตการณ์การตรวจขบวนรถโดยสารทั้ง 17 คันอย่างใกล้ชิด ก่อนที่จะนำมาปรับปรุงแล้วก็เปิดให้บริการนะฮะ นายสิริพงษ์พฤทธิพันธ์ ก็ได้เปิดเผยว่าการส่งมอบขบวนรถไฟดีเซลราง KIHA 183 ที่มีจำนวน 17 คันนะครับ ก็อาจจะประกอบไปด้วย รถมีห้องขับสูงหรือว่า High Cab จำนวน 8 คัน รถมีห้องขับต่ำ Low Cab จำนวน 1 คัน และ รถไม่มีห้องขับจำนวนอีก 8 คันนะครับรวมแล้วก็ 17 คันวันนี้ลิ้นพันกันเหลือเกินขบวนรถที่ การรถไฟรับมอบในครั้งนี้ก็เป็นรถดีเซลรางแบบ DMU นะครับรุ่น KIHA 183 ของ JR Hokkaido เบื้องต้นก็พบว่าขบวนรถมีตัวถังเครื่องยนต์ระบบขับเคลื่อนและก็ตู้โดยสารอยู่ในสภาพดี สามารถนำมาใช้งานได้เลยนะฮะเนื่องจากทาง JR Hokkaido นั้นก็ได้ดูแล รักษาบำรุงมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็จะเพิ่งมีการตรวจสภาพครั้งใหญ่เมื่อไม่นานมานี้จึงคาดว่ายังมีอายุการใช้งานต่อไปได้อีกไม่ต่ำกว่า 50 ปีซึ่งมีความคุ้มค่าเป็นอย่างมากเลยนะครับ ขั้นตอนต่อจากนี้นะฮะการรถไฟก็จะขนย้ายรถดีเซลรางทั้ง 17 คันนะครับ เจ้า KIHA 183 17 คันเอาไปที่โรงงานมักกะสันนะครับ ให้ฝ่ายการช่างกล ดำเนินการทดสอบสมรรถนะตัวรถ แล้วก็ ตรวจสอบอุปกรณ์ทุกชิ้นส่วนอย่างละเอียดเพื่อให้เกิดความปลอดภัยและนำมาประกอบเข้ากับแคร่ที่มีการดัดแปลงให้เท่ากับความกว้างของรางในประเทศไทย ซึ่งมีขนาด 1 เมตรนะครับ โดยใช้เวลาประมาณ 4 เดือนในการ ดำเนินการนะฮะ จากนั้น ก็จะมีการปรับปรุง ตัวรถนะครับ โดยปรับเปลี่ยนอุปกรณ์หลักทุกส่วนเลย ทั้งพวก Main Engine Transmission นะฮะ เครื่องปรับอากาศที่นั่งภายในแล้วก็ภายนอกตู้โดยสาร ก็โดยจะเข้าไปปรับปรุงทีละชุดจนครบ 4 ชุดนะครับคาดว่าจะใช้เวลาดำเนินงานเนี่ยประมาณ 2 ปีนะครับ รูปแบบการปรับปรุงก็จะคล้ายคลึงกับรถโดยสารทั่วไป แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวก สำหรับรองรับการท่องเที่ยวเช่นเคาน์เตอร์บาร์ด้วยนะฮะก็จะมีด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ ช่วงระหว่างการจัดจ้างเพื่อปรับปรุงรถ การรถไฟก็จะนำรถ KIHA 183 ทั้ง 17 คันเนี่ยมาทดลองเปิดให้บริการด้วยนะครับเช่นขบวนรถในเส้นทางระยะสั้น ขบวนรถพิเศษ ขบวนรถพิเศษสำหรับการท่องเที่ยวในเส้นทางต่างๆด้วย ทั้งนี้ก็เพื่อทดสอบสมรรถนะตัวรถนะครับ และควบคู่ไปกับการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ขบวนรถไฟท่องเที่ยว และเมื่อปรับปรุงแล้วเสร็จการรถไฟก็จะนำรถดีเซลราง KIHA 183 ทั้งหมดนะฮะ 17 คันมาเปิดให้บริการเดินรถใน 4 เส้นทาง พร้อมกับเปิดให้ประชาชนหน่วยงานหรือว่าผู้สนใจที่ จะเช่าเหมาขบวนในรูปแบบ charter train โดยมี 4 เส้นทาง หลักนะครับ 4 เส้นทางหลักก็คือ 1 นะครับ อุดรธานีหนองคายเวียงจันทน์นะฮะเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวจากการเปิดให้บริการรถไฟสายลาวจีนนะและประชาชนที่เดินทางระหว่างประเทศไทยและก็สปป.ลาว 2 ครับขบวนนครราชสีมาขอนแก่น เพื่อรองรับการบริการในช่วงทางคู่สายขอนแก่นให้มีศักยภาพด้านการเดินทางระหว่างจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดขอนแก่น ที่เป็นเมืองขนาดใหญ่นะครับ รวมถึงเป็นขนส่งต่อเนื่องหรือว่า feeder นะฮะของรถไฟความเร็วสูงสายกรุงเทพนครราชสีมา 3 ครับ กรุงเทพหัวหินแล้วก็สวนสนปฏิพัฒน์ เพื่อทดแทนขบวนรถไฟนำเที่ยวชายทะเลสวนสนประดิพัทธ์ ซึ่งเป็นขบวนรถไฟนำเที่ยวประจำที่มีปริมาณผู้ใช้งานสูงนะฮะโดยมีจุดประสงค์เพื่อพัฒนาคุณภาพของการเดินทางการท่องเที่ยว และสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับกลุ่มลูกค้าใหม่และลูกค้าประจำนะครับ 4 นะฮะขบวนรถท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคกลางและจังหวัดใกล้เคียง เช่น อยุธยา ลพบุรี สระบุรี เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ปากช่องนครปฐม ฉะเชิงเทรา สุพรรณบุรี ทั้งนี้ก็เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคกลาง ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพ ตามฤดูกาลเทศกาลหรือว่างานอีเวนต์พิเศษต่างๆทางด้านการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็หลังจากการนำสื่อมวลชน เป็นสักขีพยานในการตรวจรับนะมีการกล่าวในพิธีบ้างก็ เรียนเชิญสื่อมวลชนนะครับ ขึ้นไปถ่ายชมบรรยากาศภายในตัวรถนะครับ สภาพก็ใหม่ไม่เอี่ยมเลยนะฮะหลายภาพที่ส่งมาทั้งช่องของคุณก้อง พีทีนะครับเขาส่งภาพมาให้ทางFacebook Messenger ส่วนตัวนะครับ ก็ได้ภาพส่งมาให้ด้วย เป็นภาพภายในของตัวรถมีวิดีโอ อะไรพวกนี้นะฮะภาพจะคมชัดมากครับ แล้วก็เห็นสภาพแล้วก็คือใหม่เอี่ยมข้างใน อาจจะต้องทำแค่ตัวถังนะครับ ตัวถัง แล้วก็ปรับระบบอื่นๆแล้วก็ทำหมดนั่นแหละ จริง ๆ แล้วก็ไม่มีอะไร แต่ว่ามันคงทำไม่เยอะนะครับ เพราะว่ารถเขายังอยู่ในสภาพดี ดูทรงแล้วหลายคนก็บอกว่าดีกว่ารถที่เรามีอยู่ด้วยนะครับ ก็แน่แล้วเขาดูแลมาอย่างดี และรถเขาก็ยังใหม่ มีแต่ภายนอกนะที่มีสนิม ก็ถือว่าไม่เก่านะครับ คุ้มค่ามากๆเลยนะฮะลงทุนไป 42 ล้าน5แสนนะครับสำหรับการขนย้ายในครั้งนี้รถได้ฟรี ถ้าซื้อก็น่าจะแพงอยู่เห็นหลายคนบอกว่างั้นนะครับ ตัวรถก็ใหม่เอี่ยมเลยทีนี้เราก็ชมบรรยากาศภายในนะครับ ที่ใหม่เอี่ยม ทั้งหมดเลยทั้งบรรยากาศห้องเครื่องห้องส้วมนี่ก็ใหม่มากนะ ส้วมระบบปิดด้วยนะครับ เอี่ยมเลย แล้วก็ พวกชุดที่นั่งนี่ก็ยังดีนะฮะดีมาก วันนี้Take Photo ก็พาพวกเรามารับชมรับฟังครับข่าวการนำเสนอเจ้า KIHA 183 วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย ติดตามช่อง Take Photo และก็ติดตามข่าว ความเป็นไปของ รถไฟ ที่จะมานำเสนอเรื่อยนะครับ ก็หวังว่ารถไฟของเราปีนี้ก็เป็นปีทองนะปีทองของคมนาคมด้วย ก้าวกระโดดมากๆ รถไฟก็ก้าวกระโดดนะครับ ทุกอย่างเลย สื่อสังคมออนไลน์ก็ให้ความสนใจแฟนคลับที่เป็น rail fan จริง ๆ ของประเทศไทยเราก็เยอะให้ความสนใจกับข่าวของรถไฟมากขึ้นนะครับ เพราะว่าสื่อสังคมออนไลน์ทาง Facebook Twitter ก็เยอะเลย YouTube ด้วยนะฮะ YouTube ด้วย วันนี้ก็ดีใจนะครับ แม้จะ ไม่ได้เข้าไปถ่ายทำถึงในพื้นที่ของ แหลมฉบังนะฮะอยากเข้าไปเห็นเขาว่ามีแต่สื่อหลักนะครับที่เข้าไป ช่องน้อยๆอย่างผมคงไม่มีโอกาสนะครับ ก็ได้อ่านข่าวจากข้างนอกเอา แล้วก็ประสานกับ คุณก้อง อีกทีหนึ่งนะฮะที่ กรุณา นำส่งภาพถ่ายวิดีโอต่างๆมาให้นะครับขอบคุณมากๆเลย ที่หลัง ทาง Facebook นะครับ สำหรับวันนี้ Take Photo ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังแล้วก็ผู้สนับสนุนผู้ที่ส่งข่าวมา ทางหลังบ้านนะฮะให้ ขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ